ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ 19 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง ความเข้าใจที่ได้รับการเปิดเผยสำแดงโดยพระวิญญาณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 17 เพราะว่าข้าพเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระสิริ ให้ท่านทั้งหลายมีวิญญาณแห่งสติปัญญา และการเปิดเผยสำแดง ของความเข้าใจในความล้ำลึกและความลับในความรู้ที่ลึกซึ้งและสนิทสนมของพระองค์ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 17 พี่น้องคะ ในพระธรรมมัทธิว บทที่ 16 ข้อที่ 13 ถึง 20 พระเยซูทรงถามคำถามที่เร่งด่วนกับสาวกของพระองค์สองข้อ เกี่ยวกับความเป็นตัวตนของพระองค์ ประการแรก พระองค์ถามพวกเขาว่า มนุษย์พูดว่าเราซึ่งเป็นบุตรมนุษย์เป็นผู้ใด หลังจากนั้นได้รับการตอบสนองของพวกเขาแล้ว พระองค์จึงถามคำถามที่สองว่า แล้วพวกท่านว่าเราเป็นใคร พระคัมภีร์กล่าวว่า ซิโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ อยู่ในมัทธิว บทที่ 16 ข้อที่ 16 นะคะ คำสารภาพของเปโตรถึงพระเยซูว่าเป็นพระคริสต์ คือการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้า แต่เปโตรไม่รู้สิ่งนี้ เขาคิดว่ามันเป็นเหตุผลของเขา พระเยซูต้องบอกเขาว่า ซิโมนบุตรโยนานเอ๋ย ท่านก็เป็นสุข เพราะว่ามนุษย์มิได้แจ้งความนี้แก่ท่าน แต่พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงแจ้งให้ทราบ ซึ่งอยู่ในมัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 17 ฮาเลลูยานะคะ เช่นเดียวกับเปโตร คนของพระเจ้าหลายคนได้รับการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้า ลองคิดถึงสิ่งนี้ดู คุณรู้ได้อย่างไรว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เปิดเผยต่อวิญญาณของคุณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ใน1โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 3 พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่มีใครสามารถพูดว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านอกจากจะพูดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ คุณเชื่อในการประสูติจากหญิงพรหมจารีของพระเยซูคริสต์ คุณอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ในพระคัมภีร์และเชื่อ นั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทานให้คุณเข้าใจถึงความล้ำลึกนั้น การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ก็เช่นเดียวกัน คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่คุณเชื่อ นอกจากนี้คุณเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อบาปของคุณ และพระเจ้าได้ทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย และพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ในวันนี้ นั่นคือการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้า สมองของคุณไม่สามารถเข้าใจความจริงดังกล่าวได้ วิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้สิ่งนี้แก่คุณได้ คุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในวิญญาณของคุณ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นที่รู้จักในวิญญาณของคุณ พี่น้องคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจของพระวิญญาณในตัวเรา นั่นคือการเปิดเผยความจริง ดังนั้นจงไว้วางใจพระองค์ด้วยชีวิตของคุณ จงทำให้การรู้จักพระองค์มากขึ้น และการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ เป็นความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ผ่านทางการสามัคคีธรรมนั้น พระองค์จะทรงเปิดเผยพระองค์เองและความล้ำลึกที่ยิ่งใหญ่กว่า ของอาณาจักรแก่คุณเรื่อยๆ ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันมีความเข้าใจที่ได้รับการเปิดเผยสำแดงให้แก่ฉัน โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางพระคำ ฉันมีความหยั่งรู้ฝ่ายวิญญาณ และฉันทำงานร่วมกับพระวิญญาณแห่งสติปัญญา ที่สำแดงออกด้วยการหยั่งรู้อย่างครบถ้วน และความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระองค์ ขณะที่ฉันกินพระคำอย่างต่อเนื่อง ฮาเลลูยา หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์